แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้ไว้ก็จะเป็นช่วงโซนนี้นะฮะ34นะครับ แล้วก็โซนช่วง 29นะแล้วก็มี21นะฮะในช่วงเช้านะครับโซนแรกนะที่ผมอัปเดตแผนเข้าไปใน Telegram นะครับกราฟราคาก็ ลงมาใช้โซนนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ดีดจากกรอบโซน ขึ้นไปเนี่ยประมาณ 1,200 จุดเลยนะครับ ก่อนที่จะ test โซนบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โซน 47-50 นะฮะแล้วก็ร่วงลงมานะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง 2 โซนเลยนะ ได้ทั้ง buy แล้วก็ทั้ง sell ลงมา แล้วก็ผมมี pending นะครับ buy limit ที่ช่วง 29 นะครับ อันนี้ stop loss นะครับ กราฟราคาไม่ได้มี confirm อะไรเลยนะครับ แต่ว่าผม buy limit ไว้นะฮะส่งเข้าไปใน Telegram อยู่นะครับไม้นี้ก็ต้อง SL ไปนะครับ ในโซนถัดไปนะครับ 21ถึง16 นะครับ ตรงนี้ก็ ผมได้ออเดอร์ buy ไปนะครับ ตรงนี้ผมได้อัปเดตโซนว่ากราฟเข้ามาในโซนแล้วนะฮะ เกิดการ reject นะฮะตรงนี้ก็ดีดไประยะหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะฮะดีดไปจากกรอบโซนนะ ผมนับจากกรอบโซน ประมาณ 700 จุดนะครับ แต่ว่าผมถือไม่ถึงนะ ผมถือประมาณ 500กว่าจุดนะฮะ ถือแค่กรอบโซนนี้นะครับ เพราะว่า ผมกังวลว่าตรงนี้เขาจะเกิดการ break retest แล้วก็ลงต่อนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เขาก็ลงต่อไปชนหน้าทุนผมไปนะครับ ก็เก็บกำไรไปบางส่วนนะครับ ส่วนนี้เป็นโซนสุดท้ายนะครับ ที่ผมอัปเดตเข้าไปในTelegram นะครับ ชุดนี้ผมก็ได้ออเดอร์ไประยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้ กราฟก็ดีดขึ้นไปประมาณ 700กว่าจุดเหมือนกันนะครับ แล้วกลับลงมา ภายในโซนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่ากราฟถ้ายังอยู่ในโซนนี้นะผมก็ยัง มองหน้า buy นะครับตรงนี้ก็ดีดขึ้นอีกรอบหนึ่ง ก็ดีดหลายรอบนะตรงนี้นะครับ กราฟก็ sideway อยู่บริเวณนี้สักระยะหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่จะเบรกลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาภายในโซนอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้ผมไม่ได้เทรดแล้วนะครับ เพราะดึกนะ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูตามโครงสร้างนะครับ ชุดนี้นะ ชุดนี้กราฟทำโครงสร้างลงมานะฮะ แล้วก็ swing low นี้นะเขายังไม่สามารถเบรกได้นะครับ ถ้าเรามอง time frame ของ1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้จะเห็นว่าเป็นโครงสร้างขึ้นมานะฮะ จะเป็นโครงสร้างขึ้นแบบนี้ แล้วก็กลับลงมาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า swing low นะครับ swing low ชุดนี้นะครับ ยังคุมเกมอยู่นะฮะ เห็นไหม high กับ low ชุดนี้ หมายความว่าที่เราเทรดที่กราฟราคาลงตรงนี้เป็นช่วงของการพักตัวนะครับ ของสวิงรอบนี้นะฮะ เป็นช่วงพักตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า H1 นะครับ H1 ถ้าเรา มองตรงนี้ผมจะมองว่าเป็น internal แล้วกันนะครับ เป็น internal เนี่ยโครงสร้าง internal ลงอยู่นะครับ external เนี่ยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น แนวโน้มนะครับเขาสวนทางกันอยู่นะครับ ก็คือ external เนี่ยโครงสร้างภายนอกนะครับ ยังเป็นโครงสร้างขึ้นนะครับ แต่ตรงเนี้ยเป็นโครงสร้างภายในพักตัวลงมาเนี่ยอันนี้เป็นโครงสร้างลงนะครับ internal นะครับ ตรงนี้กราฟราคานะครับเขามาใช้โซนอาจจะมองไม่เห็นว่าเป็น demand นะครับ demand จะเป็นโซนนี้นะครับ เราก็คุมเผื่อลงมานะครับ ก็หมายความว่าตรงนี้กราฟราคาลงมาใช้โซน demand นะครับ ถ้าเรามองตามแนวโน้มของ time frame H1 นะครับ ตามโครงสร้างภายนอกเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นโครงสร้างขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ใน time frame เล็กมีชุดกลับตัวขึ้นนะครับ เราก็จะต้องมอง buy นะครับ ชุดนี้นะครับลงมาทำโครงสร้างลงมาเรื่อยๆนะครับของ time frame 5 นาทีนะฮะ ตรงนี้ ทำโครงสร้างขึ้นนะครับกรอบราคานี้นะครับเป็นโซนที่กราฟราคาเขาเคย reject นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ reject ค่อนข้างไกลนะเพราะฉะนั้น ภายในกรอบราคานี้ก็จะสามารถ ดักราคาได้นะครับ ต้องระวังเนาะชุดนี้นะครับ กราฟกำลังพักตัวลงมา ถ้าเกิดว่าเรามอง time frame 5 นาทีนะครับ 5 นาทีเนี่ย confirm ว่าเป็นโครงสร้างขึ้นนะครับ ชุดนี้นะมีการ break high ขึ้นมา แต่ว่าใน time frame H1 นะครับ ใน internal เนี่ยยังเป็นโครงสร้างลงนะครับ M5 นะครับก็ มีการกลับตัวตาม H1 แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ชุดนี้เราสามารถยังมอง buy ได้อยู่นะฮะ ตรงนี้ผมมองเป็น liquidity นะฮะ การพักตัวลงมาตรงนี้นะครับ ต้อง เฝ้าระวังจุดนี้นะฮะ 3298 ถึง 3293 นะฮะ ถ้ากราฟลงมานะครับภายในโซนนี้นะเรายังสามารถหาสัญญาณกลับตัวได้นะครับแต่ถ้ากราฟราคาเขามีการเบรกโซนนี้ลงไปนะครับผมอาจจะไม่ได้มองหน้า buy แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเบรกโซนนี้ได้นะครับตราบใดที่กราฟราคายังอยู่เหนือโซนนี้นะครับผมก็ยังมองว่าถ้าเกิดว่าเขาลงมาใช้ โซนนี้นะครับก็มีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวแล้วก็ขึ้นไปต่อได้นะครับ เข้าไปใช้โซนด้านบนนะ แต่ถ้าเบรกได้นะครับเราก็จะมอง sell ไปนะครับ sell ไปที่ไหนได้บ้างนะเดี๋ยวเราหาเป้าหมายการลงก่อนนะครับเป้าหมายการลงนะผมจะวัดจากชุดนี้นะฮะ เป้าหมายการลงต่อไปนะครับก็ยังเป็นช่วง ไม่ไกลมากนะครับก็จะเป็นช่วง3282นะครับ เป็นแนวรับถัดไปนะ ก็ถ้าจะมองเป็นโซนนะก็จะ คุมไปถึงโซนนี้นะฮะ82ถึง73นะฮะ เป็นโซนที่น่าสนใจอีกหนึ่งโซนนะครับในกรณีโซนนี้ถูกเบรกนะครับ ถูกเบรกเราก็สามารถมอง follow sell ได้นะครับ เป้าหมายก็ ลงไปโซนด้านล่างนะครับแล้ว ดูแสงกลับตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับชุดนี้นะ สองโซนนะโซนล่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของโซนนี้นะครับ เรายังสามารถ sell ตาม internal ของ H1 ได้นะครับตรงนี้มองเป็น supply นะถ้ามี confirm ภายในโซนนะครับเรายังสามารถ มองทาง ด้านฝั่ง sell ได้นะครับภายในโซนนี้นะครับกรอบราคานี้นะมองไปตั้งแต่16ถึง28นะครับ ดูแสงกลับตัวนะฮะ ภายในนี้นะฮะ ชุดนี้นะฮะดูว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ถ้าลงไม่ถึงโซนนะผมอาจจะไม่ได้เทรดนะฮะ ประมาณนี้นะครับงั้นรอที่โซนแล้วกันนะครับรอที่โซนนะตรงนี้ถ้าเขาขึ้นไปก่อนเลยก็ปล่อยเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูใส่กับตัวที่โซนด้านบนกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเข้าตรงนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับถ้ากราฟกลับตัวจากตรงนี้เลยนะตรงนี้เขาก็จะมี demand เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ก็เสี่ยงนะครับในการเข้าเทรดตรงนี้นะเสี่ยงสูงกว่าที่จุดนี้นะครับ ก็คือเสี่ยงทุกโซนนะครับแต่ว่าโซนนี้เขามี liquidity อยู่นะครับผมก็เลยมีความกังวลนะครับถ้าเกิดเข้าเทรดชุดนี้แล้วกราฟจะลงมาเก็บ liquidity แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับอันนี้คือตามระบบนะครับถ้าผมเข้าเทรดตรงนี้ มันจะเป็นการเทรดนอกแผนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้นะฮะเราก็เฝ้าระวังตามกรอบราคาโซนพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโซนพวกนี้ไปอัปเดตไว้ให้ที่กลุ่ม Telegram นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี setup ที่น่าสนใจนะครับมี โซนตรงไหนนะครับที่ มีโอกาสนะครับในการเข้าเทรดเดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดเข้าร่วมนะครับก็สามารถกดเข้าร่วมฟรีได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ